อุปาลิวาทสูตร ชัยชนะแห่งมโนกรรม จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 13 มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขาในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าถึงการที่อุปาลิคฤหบดี ได้อาสาไปโต้วาทะกับพระพุทธองค์ ด้วยความเชื่อมั่นว่ากายกรรมมีโทษมากกว่ามโนกรรม หนูอยากทราบว่าเมื่อเขาได้ไปเข้าเฝ้าแล้ว การโต้วาทะดำเนินไปอย่างไรคะ
เจริญพรโยมวาสนา เมื่ออุปาลิคฤหบดีได้เข้าไปเฝ้าและกราบทูลถึงวาทะของนิครนนาตบทที่ว่า กายทัณฑ์มีโทษมากกว่าอย่างยิ่งแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงใช้วิธีย้อนถามด้วยอุปมาที่คมคายและปฏิเสธไม่ได้เลย พระองค์ตรัสถามว่า ดูกระคฤหบดี ท่านจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สมมุติว่ามีนิครนคนหนึ่งป่วยหนัก ไม่สามารถดื่มน้ำเย็นได้ ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำเย็นก็จะถึงแก่ความตาย แต่มีคนนำน้ำร้อนมาให้เขา เขาไม่ปรารถนาจะดื่ม แต่ก็ถูกบังคับให้ดื่มจนตายไป ในข้อนี้ นิครนนาตบุตรบัญญัติว่า นิครนผู้นั้นไปเกิดณที่ใด อุปาลิคฤหบดีก็ทูลตอบว่า เขาไปเกิดเป็นเทวดาชื่อมโนสัตตะ เพราะเขาตายไปพร้อมกับจิตที่ยังผูกพันอยู่กับความคิดนั้น พระองค์จึงตรัสถามต่อไปว่า ดูกระคฤหบดี คำพูดของท่านในตอนแรกกับตอนหลังมันไม่สอดคล้องกันเลยมิใช่หรือ เมื่อครู่ท่านยังกล่าวว่ากายทันมีโทษมากกว่า แต่บัดนี้ท่านกลับกล่าวว่ามโนทันมีโทษมากกว่า
เป็นการย้อนถามที่ทำให้เห็นข้อขัดแย้งในคำสอนของฝ่ายตรงข้ามทันทีเลยนะคะ
ถูกต้องเลยโยม แต่อุปาลิคฤหบดีก็ยังคงยืนกรานว่า แม้จะเป็นเช่นนั้น กายทันก็ยังมีโทษมากกว่าอยู่ดี พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงยกอุปมาที่ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก พระองค์ตรัสถามว่า ดูกระคฤหบดี นิครนนาตบุตรที่ยืนกระยงไม่นั่งทรมานตนอยู่ การกระทำเช่นนี้ท่านเรียกว่ากายทันใช่หรือไม่ อุปาลีก็ทูลรับว่าใช่ จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงอุปมาเปรียบเทียบ ที่ทำให้อุปาลิคฤหบดีต้องยอมจำนนโดยสิ้นเชิง พระองค์ตรัสถามว่า ดูกระคฤหบดี บุรุษผู้หนึ่ง ถือดาบอันคมกริบ แล้วกล่าวว่า เราจักทำปฐพีมณฑลนี้ให้เป็นเนื้อชิ้นเดียวกัน ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว ท่านคิดว่าเขาจะทำได้ไหม อุปาลีก็ทูลตอบว่าทำไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ แม้คน10 คน100 คน1,000 คนก็ยังทำไม่ได้ พระองค์จึงถามต่อไปว่า แล้วถ้ามีสมณะหรือพราหมณ์ ผู้มีฤทธิ์สามารถบันดาลให้ปฐพีมณฑลนี้กลับกาลปัตรได้ด้วยการตั้งจิตเพียงครั้งเดียว ท่านคิดว่าในบรรดาการกระทำทั้งสองนี้ การกระทำอย่างไหนมีอานุภาพมากกว่ากัน อุปาลีก็จำต้องทูลตอบว่า การตั้งจิตเพียงครั้งเดียวของสมณะผู้มีฤทธิ์ย่อมมีอานุภาพมากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ พลังของจิตนั้นยิ่งใหญ่กว่าพลังทางกายอย่างเทียบกันไม่ได้เลย
ถูกต้องที่สุดเลยโยม เปรียบเหมือนระเบิดนิวเคลียร์กับดาบซามูไร ดาบซามูไรคือกายกรรม แม้จะมีความคมและอันตราย แต่ก็สามารถทำลายล้างได้ในวงจำกัด แต่ระเบิดนิวเคลียร์คือมโนกรรม แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงวัตถุเล็กๆ แต่พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากการตัดสินใจกดปุ่มเพียงครั้งเดียว สามารถทำลายล้างเมืองทั้งเมืองได้ในพริบตา หรือเปรียบอีกอย่างก็คือคำพูดของผู้นำ การกระทำของทหารคนเดียว อาจมีผลกระทบไม่มากนัก แต่คำสั่งเพียงคำเดียวของแม่ทัพผู้มีอำนาจ สามารถทำให้เกิดสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านได้ เมื่อพระองค์ได้ทรงแสดงอุปมาเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนอุปาลิคฤหบดีสิ้นข้อโต้แย้งโดยสิ้นเชิงแล้ว เขาก็บังเกิดสัมปสาทะ คือความเลื่อมใสอย่างยวดยิ่งในพระปัญญาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แล้วเขาได้เปลี่ยนมาเป็นสาวกของพระพุทธองค์ไหมคะ
เขาได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใสยิ่งหนัก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แต่ด้วยพระมหากรุณา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสห้ามไว้ก่อนว่า ดูกระคฤหบดี ท่านจงพิจารณาให้ดีเสียก่อน การพิจารณาให้ดีนั้นเป็นการดีสำหรับคนมีชื่อเสียงอย่างท่าน คำตรัสนี้ยิ่งทำให้เขาเลื่อมใสมากขึ้นไปอีก เพราะเขาเห็นว่าลัทธิอื่นนั้นเมื่อได้สาวกคนสำคัญมาก็จะรีบแห่แหนประกาศไปทั่ว แต่พระองค์กลับทรงให้เกียรติและให้เวลาเขาได้ไตร่ตรอง ในที่สุด อุปาลิคฤหบดีก็ได้ยืนยันที่จะขอเป็นอุบาสก และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะโดยสมบูรณ์
แล้วเมื่อนิครนนาฏบุตรทราบเรื่องนี้ ท่านมีปฏิกิริยาอย่างไรคะ
เมื่ออุปาริคฤหบดีกลับไปที่สำนักของนิครนนาตบุตร และประกาศตนว่าเป็นสาวกของพระสมณะโคดมแล้ว นิครนนาตบุตรก็ถึงกับกระอักโลหิตออกมาทั้งปาก ด้วยความเสียใจและคับแค้นใจที่ต้องสูญเสียอุบาสกคนสำคัญที่สุดของตนไป ให้แก่พระสมณะโคดมผู้มีมายา
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ ตลอดการสนทนาในอุปาลิวาทสูตรนี้ หนูได้รับความเข้าใจในเรื่องความสำคัญของมโนกรรมอย่างลึกซึ้งและแจ่มแจ้งที่สุดเลยค่ะ